คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ
ตอนนี้ หลังจากที่เตรียม เตรียมไส้เกี๊ยวมาแล้วครับ ก็มาทำ แล้วก็มาแจก
เขมรกับยวนกับลาวข้ามาบ้านเราอยากเลี้ยงงูอย่างดี
ณณตอนนี้ ณตอนนี้ครับ ที่วัดป่าบ้านค้อนะครับวัดป่าบ้านค้อ
รินรินเข้าไป รินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคน
จังหวัดอุดรธานี ครับพี่น้องเยอะโรงทานก็เยอะครับ
ครบครัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืนยาว ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอ
บรรยากาศคน
ง คิดเงินให้ได้เงิน
โรงทานเยอะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน
ครับพี่น้องมากันเยอะมากนะครับ โรงทานก็เยอะ ครับนี้เรามาทำเกี๊ยว ครับ ครับเกี๊ยว แจกพี่น้องญาติธรรมที่มาในงาน สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุที่ วัดป่าบ้านค้อนะครับวัดป่าบ้านค้อจังหวัดอุดรธานี ครับวันนี้วันแรกที่ทำโรงทานกัน ครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้ทำถวายพระเดชพระคุณ เจ้าแล้วครับ สายมาก็มาทำแจก ญาติธรรมพี่น้องที่มาร่วมบุญ ครับ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ครับพี่น้องครับ คนไทย ครับทำบุญ จะตะเวนไปทำบุญที่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไหม ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ส้มตำ ครับส้มตำ ครับ เดี๋ยวแม่ค้าส้มตำตำอย่างอร่อยนะครับ ทั้งสากทั้งครกสมดุลกันมาก ครับ ฝั่งนี้ก็จะแจก มาม่าครับมาม่าด้วย กับน้ำหวาน นะ พี่น้องมากันเยอะเลยนะครับวันนี้ครับ ครับมากันเยอะเลย